สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวฮิซึกายะโทชิโร่ร่างสงครามเลือดพันปีเนาะก็เป็นร่างซอมบี้ด้วย
通してもらう。
ก็ร่างนี้เนาะเขาเพิ่งทำดาวแดงได้ก็เลยเอามารีวิวให้ได้ดูกันอีกครั้งเนาะโดยจริงๆเราเคยรีวิวไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้นะถ้าใครอยากดูกลับไปดูก่อนที่เขาจะเกิดใหม่ได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยอัพเขา5/5ไปแล้วเนาะแล้วก็ อัพทุกช่องเต็มก็คือเป็นเวลม่วงไปแล้ว โดยข้างหลังเนี่ยเราไปรีเป็น ATK คือจริงๆมันรีไม่ได้แหละ จริงๆอยากรี SP มาแต่ไม่ได้ ก็เลยเป็น ATK ไปเนาะไม่เป็นไร โดยเขาก็แน่นอนเขาเป็นสังกัดยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วย ร่างนี้เขาเป็นสังหารอรันคา ลิงก์ของเขาเนี่ยเป็นลด cooldown 12%แล้วก็พอเขาเกิดใหม่ได้ก็จะมีเพิ่มเมื่อเลือดเต็ม เพิ่ม damage ของ skill อีก 20%ลิงก์เนี่ยพอเกิดใหม่ได้ปุ๊บค่อนข้างดีเลย จากแค่ลด cooldown ก็เพิ่มทั้ง damage skill มาด้วยแบบนี้ดีมาก ในส่วนของคัมภีร์เนาะก็ช่องแรกเป็น SP ช่อง2เป็น Critical ช่อง3เป็น ATK ช่อง4จะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะส่วนช่องสุดท้ายก็ รีเป็น SP หรือไม่ก็ Critical จะดีกว่า แต่ถ้าจะเอาไปเป็นลิงก์ก็ SP ดีกว่าเนาะ แล้วก็ในส่วนของการโจมตีเนาะการโจมตีปกติ skill 3แล้วก็1เนี่ยจะมีโอกาสทำให้ติดน้ำแข็งส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นติดอ่อนแรง แล้วก็ทำให้ตายจะติดน้ำแข็งได้เลย 100%เนาะเขามีเพิ่ม passive มาให้เนาะก็คือเพิ่มขอบเขตของ skill 20%ในส่วนของอาบิเนี่ย ก็จะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20%เพิ่ม damage skill 40%เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40%ลด cooldown 12%ก็เป็นลิงก์เนาะ แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill อีก 20%ก็เป็นลิงก์เหมือนกัน แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ 20%เพิ่ม hit ของ skill 1 hit เพิ่มระยะเวลาติดสถานะเป็นปกติ 5 วิ แล้วก็เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ 1 ครั้ง มี super armor ด้วย แล้วก็เมื่อมอนติดสถานะเขาก็จะเพิ่ม SP 50%ช่วงเวลาขณะหนึ่งเนาะได้แค่ 50 ก็จริงๆอาบิเขาไม่ได้เพิ่มมาใหม่ขนาดนั้นเนาะมีแค่เพิ่ม passive มาหนึ่งอย่าง แล้วก็มีเพิ่มที่เป็นลิงก์ด้วยเนาะแล้วก็ 50%ก็ค่อนข้าง ทำให้ตัวเขาก็ดู เก่งขึ้นด้วยเนาะ แต่ก็อาจจะไม่ได้สุดมากเท่าไหร่เขาเพิ่มมาไม่ได้เยอะมาก แต่ก็โอเคอยู่เนาะในส่วนของเครื่องประดับก็ถ้าเกิดเรารำคาญพวกตัวละครมุดดินเราก็อาจจะใส่ตีมุดดินไปด้วยเนาะแล้วก็เพิ่มท่าไม้ตายก็ใส่เข้าไปก็ได้ ถ้าเราอยากให้ท่าไม้ตายเขาแรงๆลูกบอลกะโหลก หรือถ้าเกิดใครมีเนาะก็ถ้วยบดชา ของยมทูตก็ใส่ไป ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นตารองหัวหน้าหน่วยแทนก็ได้ หรือจะใส่เป็นหมวก ก็ได้นะหมวกมันได้ทั้ง ATK ได้ทั้ง SP มันก็ได้ควบคู่กันไปเนาะโดยเราจะใส่เป็นตารองหมวกแล้วก็ลูกบอลกะโหลกละกันในส่วนของลิงก์เนาะก็แล้วแต่เราชอบเนาะว่าถ้าเราอยากมี skill เร็วๆแล้วก็ใส่เป็นพวกลด cooldown ไป แต่ถ้าเกิดเราอยากให้เขาตีแรงๆเราอาจจะใส่พวก damage เมื่อเลือดเต็มเนาะก็ได้ damage เพิ่ม หรือว่าพวกเพิ่ม damage skill อะไรเงี้ยเนาะหรือว่าลิงก์คู่อย่างเช่นแบบพวกอุคิทาเกะที่เขาสามารถทั้งลด cooldown แล้วก็ทั้งเพิ่ม damage skill ไปได้ในตัวอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะมันก็ได้ควบคู่กันไปแล้วแต่เนาะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ก่อนโดยลิงก์ที่เราใส่เป็นลิงก์ลด cooldown 12% ทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวเราไปลงเป็นน้ำหอมเพื่อดู skill ของเขาเนาะว่ากว้างขึ้นแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราลองไปลง extra ดู ก็โดยเขาจะเป็นผู้สังหารเนาะเขามีสังหารอยู่เหมือนกันอลันคา แต่ไม่เป็นไรเนาะไงเขาก็แรงอยู่แล้วเราไม่เอาเพื่อนไป ลงไป5ใบ
どうしてもらう。
เดี๋ยวเรามาดู จริงๆคือบอกเลยนะว่าคือถ้าลงแค่น้ำหอมเล็กเนี่ย5/5เนี่ยยังไงก็ไม่เป็นไรเลยเนาะสบายๆแรงอยู่แล้ว
終わりだ。
ไม่ได้ตีมุดดินมา
効かねえ。
โอเค ก็การโจมตีของเขาจริงๆมันก็ค่อนข้างกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะ โดยเฉพาะคือ skill เนี่ยเขาเพิ่มมาให้เนาะจริงๆไอ้เพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติมันมีอยู่แล้วมันเลยทำให้เขาเป็นตัวที่ค่อนข้างตีปกติกว้าง แต่เขาไม่ใช่สายตีปกตินะ การโจมตีปกติก็เหมือนเดิมเนาะ เป็น4จังหวะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆค่อนข้างกว้างอยู่แล้วเนาะกว้างเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเป็นท่าพุ่งเนาะแบบพุ่งมาข้างหน้าแล้วก็มีความกว้างอยู่พอสมควรเลย ถ้าไปดูเปรียบเทียบกับคลิปเก่าเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นประมาณหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ skill 2 skill 2เนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดยิ่งกว่าท่าหนึ่งเนาะ skill 2เนี่ยมันค่อนข้างรู้สึกได้เลยว่ามันแบบกว้างขึ้น แบบเห็นเลยอะ ก็เป็นแบบมาข้างหน้าเนาะทำ damage 2จังหวะ แล้วก็ท่า3ของเขาก็ไม่ใช่ท่าทางจอนะท่า3เขาเป็นท่าแบบด้านหน้า แบบกว้างๆค่อนข้างไกลขึ้นเหมือนกันนะความรู้สึก ก็เป็นตัวที่จริงๆ gameplay เขาอะค่อนข้างโอเคอยู่แล้วเนาะค่อนข้างเล่นง่าย เรื่องความแรงเนี่ยก็พอเขามีเพิ่ม SP 80 เอ้ยไม่ใช่80เขาได้แค่50เนาะก็แรง แล้วเขาก็ทำให้ติดได้ค่อนข้างไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นเนาะ เพราะจริงๆเขาไม่ได้มีเพิ่มอัตราการติดอะไรแล้วก็ skill เขาก็ไม่ได้แบบช่วยขนาดนั้นตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะติดได้ง่ายหรือเปล่า แต่มันก็ติดได้ในระดับหนึ่งเนาะค่อนข้างโอเคอยู่ ที่เขาแรงเนี่ยเพราะว่าเราอัพคัมภีร์มาหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเล่นลงดันแบบเนี่ยน้ำหอมเนี่ยมันก็ทั่วๆไปไม่ค่อยมีอะไร ตัวเขาเองจริงๆก็ตีปกติได้แบบกว้างด้วยเนาะมันก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ ค่อนข้างแบบเนี่ยบางทีเราขี้เกียจรอ skill เราก็เข้าไปตีก็ได้ เพียงแต่ว่ามันติดอย่างเดียวเขาไม่มีตีทะลุกาดอันนี้เสียดายถ้าเขามีตีทะลุกาดด้วยก็คงดีนะไม่มี ไม่เป็นไรเรามาดูท่าไม้ตายกันอีก
挽回。大グレン氷輪丸。敵はすべて排除する。
ก็แรงแน่นอนเนาะเพราะว่า ทั้งคัมภีร์ทั้งอะไรเราอัพมาหมดแล้ว
邪魔はさせねえ。
เดี๋ยวเราลอง เอาฮิซึกายะเวลม่วงเนาะไปลงเป็นดันเก็บแต้มไอ้ดันแต้มชั้นบนสุดดูเนาะก็คือชั้น Extra นี่เนาะชั้น Extra นี่เราจะลงไปเลย เขาจะไม่ได้เป็นผู้สังหารเนาะแล้วก็ไม่ได้โบนัสอะไรเลย เราจะไม่เอาเพื่อนไปแต่เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนลิงก์ให้เขาแรงขึ้นอีกนิดเนาะเพราะว่า ตัวเขามันไม่ได้แรงมากอยู่แล้วอะ เราจะขอใส่เป็นถ้วยบดชาเข้าไปแทนด้วย จะได้แรงๆ แล้วก็ลิงก์ก็ขอเพิ่มเติมเนาะ ลิงก์เราจะเปลี่ยนเป็นพวกลด cooldown แล้วก็พวกเพิ่ม damage skill ไปในตัวเนาะเพราะว่าไม่งั้น ตัวเขาจะค่อนข้าง เล่นได้อาจจะไม่จบเพราะว่าเขาไม่ได้โบนัสเลยเนาะเพราะฉะนั้นมาลองดูว่าไม่ได้โบนัสเลยจะไหวหรือเปล่าเนาะ
通してもらう。
คือมอนเนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ติด stun เราแล้วมันยัง
終わりだ。
ตีเราแรงมาก
効かねえ。
ไม่ค่อยแนะนำว่าถ้าเป็นแบบสายตีปกติหรือว่าสายที่แบบ เป็นระยะใกล้จะเข้าไปตีธรรมดาเนาะมันค่อนข้าง หลบยากแล้วมันตีเราแรงมากเนาะเราโดนทีเราแบบ2ทีก็แทบตายแล้วอะ ขนาด5 ดับ 5ก็บอกเลยว่าแทบไม่รอด5 ดับ 5ถ้าเกิดแบบ ไม่ได้เป็นตัวถึกอะไรมากเนี่ยบอกเลยว่าก็ตายนะ ขยันพุ่งจัง
こんなもんか。
ก็โดยรวมมันก็จริงๆมันก็พอเล่นได้เนาะแต่ว่าจริงๆถ้า ให้บอกก็เอาตัวที่เป็นโบนัสมาลงมันจะดีกว่านี้เพราะว่าไม่ได้โบนัสเลยมันก็เบากว่ามากจริงๆต่อให้เป็นตัวละคร5 ดับ 5ก็ตามเนาะ
効かねえ。
ถามว่า5 ดับ 5เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่เราก็ต้องหลบดีๆนะเพราะว่า เขาโดนไม่ได้เลยนะถ้าเขาโดนนิดเดียวหรือแบบโดนแบบ หน่อยนึงเนี่ยอาจจะแทบตายเลยเนาะเพราะว่า ต่อให้เลือดเยอะแค่ไหนก็สู้ มอนไม่ได้ มอนตีแรงมาก เนี่ยมอนมันตีค่อนข้างแรงด้วยเนาะ ต้องหลบดีๆนิดนึง จริงๆฮิซึกายะถ้าเป็นดันทั่วๆไปอ่ะเราจะเอาแบบเวลารอ skill อ่ะมันก็เข้าไปฟาดได้อยู่นะ เพราะตัวมันค่อนข้างตีปกติอ่ะดีด้วยเพียงแต่ว่าพอเป็นดันเนี้ย มัน ถ้าเข้าไป ตบกับมอนเนี่ย น่าจะตายก่อน เพราะฉะนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอเขาเกิดใหม่ก็ gameplay เขาก็ดูแบบดียิ่งขึ้นเนาะเพราะว่ามันกว้างขึ้นด้วย
こんなもん。効かねえ。
ตอนเดิมเนี่ย gameplay เขาจะไม่ได้กว้างมากขนาด
効かねえ。
พอเขามีเพิ่มขอบเขตมันก็ช่วยได้มาก
こんなもんか。
เฮ้ย ติด โอ้ย <laughs> เกมไม่เป็นไรเนาะก็มันเล่นได้แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ เอาเป็นว่า ไม่เป็นไร อ่ะเรามาดูเปรียบเทียบกันเนาะก็เมื่อกี้เราลงดันเอ็กต้าไปแต่ว่าเราเล่นไม่จบเนาะเพราะว่ามันตายก่อนแต่ไม่เป็นไรเนาะคือมันก็พอเล่นได้แต่ว่าอย่างที่บอกนะคือตัวฮิซึกะเนี่ยมันค่อนข้างเก่าแล้วด้วย แล้วก็อาบิมันไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นถึงเขาจะมีเพิ่ม ไอ SP 50% มาให้ แต่ว่ามันก็ยังแบบ ไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นอาจจะทำให้ 50% มันทำงานได้ยากด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮิซึกายะเราถึงจะ5/5ก็ตามเนาะแต่เราข้างหลังเรารีเป็น ATK เนาะไม่ใช่ SP มันก็เลยอาจจะแบบ skill เขาไม่ค่อยแรงขนาดนั้น แต่ถ้ามาดูในส่วนของเปรียบเทียบก็ ค่อนข้างมีตัวที่เหมือนกับฮิซึกายะเยอะเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอุนสีส้มเนาะฮิราโกะกิริโกะ แชท แคนดิสอะไรพวกนี้เนาะก็ค่อนข้างเหมือนกับเขา หลายตัวละครเลย แล้วก็ถ้าพวกสังกัดเนี่ยก็จะมีฮิราโกะที่มีสังกัดหัวหน้าหน่วยเหมือนกันอยู่ แต่ฮิราโกะเขาจะไม่มียมทูตเนาะแต่ว่าโดยรวมเราว่า gameplay ของฮิซึกายะเขาก็โอเคเนาะดูดี แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตของ skill มาด้วยก็ยิ่งทำให้ตัวเขาเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ skill มันก็กว้างขึ้นท่า3เนี่ยก็เกือบทั้งจอเลยเหมือนกันค่อนข้างดี แล้วก็เป็นตัวที่แบบก็ ตีปกติก็เอาไปแบบบางทีรอ skill นานๆก็อาจจะเอาไปตีได้อยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าการโจมตีปกติเขาค่อนข้างดีแล้วก็กว้างด้วย ในส่วนของสังหารเนี่ยก็มันก็ได้ใช้ตามพวกแบบ หอคอยอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าถามว่าตีกิวจะเป็นยังไง ถ้าจะตีกิว5/5ด้วยฮิซึกายะเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ตีได้ แต่ เนื่องจากอย่างของเราเองเนี่ยเราไม่ได้รีเป็น SP เนาะตอนเนี้ยมันก็อาจจะแบบตีกิวอาจจะแบบไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น เอาไปเป็นตัว sup ก็อาจจะโอเคอยู่นะเพราะฮิซึกายะถ้าเขาค่อนข้างเน้นด้านหน้าหมดเลยมันก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าตัวเขาเองก็ทั่วๆไปเนาะมันก็เล่นดันลงดันอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ว่าตัวเขามันก็เนี่ยเก่าประมาณหนึ่งเลยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างอยู่ล่างๆนิดหนึ่ง เกิดใหม่ได้มันก็ค่าพลังสูงขึ้นเนาะค่าพลังเขาขึ้นมาถึง 876 เลยเนาะค่อนข้างสูงขึ้นมามากทีเดียว แล้วก็เพิ่มลิงก์เพิ่มอะไรมาให้ด้วยค่อนข้างดี ต่อให้เราไม่ใช้ก็เอาไปเป็นลิงก์เดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันเลยละกันเนาะก็สำหรับฮิซึกายะร่างซอมบี้เกิดใหม่เนาะก็เป็นร่างที่จริงๆเดิมเนี่ย gameplay เขาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วด้วยเนาะพอเกิดใหม่แล้วเขามีเพิ่มขอบเขตของ skill อะไรเงี้ยมันเลยยิ่งทำให้ตัวเขาเองอ่ะก็เอากลับมาใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันแรงแบบแรงเวอร์ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่าตัวเขาอาบิจะเก่าหน่อย ถึงจะมีเพิ่ม SP 50% มาเพิ่มขอบเขต skill มาให้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แรงขึ้นขนาดนั้นเนาะใน SP 50 เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ได้มีเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติ เพราะฉะนั้นโอกาสติดสถานะผิดปกติมันก็น้อย มันก็ไม่ได้แบบว่าจะมี SP 50 อยู่บ่อยๆ อะไรขนาดนั้น ขนาดเราอัพเป็น5 5/5เวลม่วง อัพทุกอย่างเต็ม ยกเว้นว่ารีข้างหลังเนาะเราไปรีเป็น ATK มาได้ มันก็ อาจจะไม่ได้แบบแรงมากขนาดนั้นเนาะในส่วนของ skill แต่ว่ามันก็แรงในระดับหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าเราอัพคัมภีร์มาเต็มอยู่ แต่อย่างน้อยๆ ถึงเราจะไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็ยังเอาเขาไปเป็นลิงก์ได้นะ เพราะว่าลิงก์เขาดีเลยเป็นลด cooldown กับเมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage skill ก็เป็นลิงก์ที่ดีต่อให้เราตัวเขาเราอาจจะไม่ได้แบบ เอามาใช้อะไรเลย ก็ไปเป็นลิงก์ได้เนาะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็จริงๆมันก็ค่อนข้างได้ใช้ยากเนาะเพราะว่าสังกัด ยมทูตหัวหน้าหน่วยอะไรพวกนี้มันสังหารอลันคารเนี่ยมันก็มีเยอะ และยิ่งถ้าแบบบอกแค่เป็นสีส้มสังหารอลันคาเนี่ยตัวเลือกมีเยอะมากเนาะแล้วตัวใหม่ๆอย่างแบบอิจิโกะ7ปีอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างแบบเล่นง่ายกว่าเยอะด้วยเพราะว่าตัวเขาแรงกว่ามากเนาะถึงอิจิโกะมันจะเป็นตีสีฟ้าก็ตามแต่ว่าเขามีตีทะลุเกราะได้ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้แทนได้เหมือนกันฮิซึกายะก็อาจจะดู drop ๆไปบ้างเนาะแต่โดยรวมก็พอเกิดใหม่ก็เก่งขึ้นเนาะก็สำหรับฮิซึกายะร่างซอมบี้เกิดใหม่ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ bye.